น้องครับ ตอนนี้บ่าวตึ๋งปทุมราชครับ สิสมงัวให้เด้อเนี่ย มันขึ้นตั้งแต่มื้อวาน สิสมพ่อพันธุ์ตัวนี้ครับ KF68 ครับ เยี่ยม โป่งเดียวติด KF68 34,000 เอาเปิดราคารอบแลงครับพี่น้องครับ สมให้ละเด้อ นี่โคม 34,000 ครับ สมพ่อ KF68 เลย ตัวนี้บ่าวตึ๋งสมให้เองครับ แม่สูง 140 ครับ แม่เพิ่งได้ลูกตัวแรกครับ นี่ครับ ลูกวัย 2 เดือน แม่ขึ้นแล้ว สมให้เรียบร้อยครับ กาเวลาอันเหมาะสมครับ ให้โป่งเดียวติดโลดครับ จั่งบ่เป็นการเสียเวลา งัวฮู้ดีเชื่องดี งัวเป็นตาเลี้ยง เป็นตาเลี้ยง ลูกเพศเมียครับ ลูกวัย 2 เดือน แม่ขึ้นแล้ว นี่ หางัวแนวนี้ไปเลี้ยงครับพี่น้องครับ เป็นงัวปีละลูกก็ว่าได้ครับ นี่ครับ ปีละลูกก็ว่าได้ ขึ้นไวเด้อ ตระกูลงัวเงินแสนเพิ่นเด้นี่ครับ ตระกูลพ่อแม่เพิ่นครับ ขายได้เป็นแสน นี่ สูง 140 ใหญ่ๆ ครับ ใหญ่ๆ หนาๆ ครับ แข้งขาใหญ่ นมสี่เต้า 34,000 ครับ ส่งฟรี 200 โล แถมสมให้ฟรีอีกต่างหาก สมพ่อดีอีกต่างหากครับ ลูก KF68 ได้นี่ สมพ่อ KF68 ตัวนี้เป็นลูกพริกแดงครับ ลูกสาวพริกแดง วัย 2 เดือน วัย 2 เดือนครับ 34,000 ครับ ไผหางัวเป็นตาเลี้ยง ฟ้าวโทรหาบ่าวตึ๋งเด้อ นี่ครับ เป็นตาเลี้ยง ถือว่าใช้ได้ครับแม่นี่ หนังหนาโครงสร้างใหญ่ เป็นงัวงามครับ เป็นงัวงาม หน้าก็งามครับ หน้าก็งาม ลูกนี่ ต่างคอย่นๆ เลยลูก นี่ ไปทางพุ้น อู้ ใหญ่หนา ใหญ่หนาครับ ลำโตยาว 34,000 เห็นคลิปนี้ก็โทรหาบ่าวตึ๋งเนี่ยเด้อพี่น้อง ไผหางัวไปเลี้ยง งัวเป็นตาเลี้ยง งัวเป็นตาเลี้ยง ฮู้ดีอยู่ครับ ฮู้ดีอยู่ เอาออกจากหมู่ อยากไปหาหมู่ งัวมักหมู่ครับตัวนี้ นี่ สนใจโทรมาหาบ่าวตึ๋งได้ 34,000 บั้นท้ายใหญ่ๆ ครับ บั้นท้ายใหญ่ๆ หน้าตาดี นี่หน้าตา หน้าตางามอยู่เด้ครับ นี่งัวเป็นตาเลี้ยงครับ งัวเป็นตาเลี้ยง ลูกยังกินนมอยู่เด้อพี่น้อง2 เดือนลูกยังกินนมอยู่ครับ กกหางใหญ่ๆ เพศสีดำครับเพศสีดำ สมกับพอ KF68 ครับตัวนี้บ่าวตึงสมให้เองกับมือครับ สมพอ KF68 เลือกพอพันธุ์ดีๆใส่ไว้ก็ดีมาทุกโตแล้วครับว่าแต่สมติดครับ สมติดคือดีหมดครับพี่น้องครับนี่ สุดยอดครับสุดยอด 34,000สนใจโทรด่วน งัวเป็นตะเลี่ยงครับ แม่กับบ่แม่นแม่น้อยๆครับแม่ใหญ่ล่ำดีอีกต่างหาก หนังหนาขนเรียบ นี่ จัดไปครับแรงนี้ครับ ใครเห็นคลิปนี้มักงัวเป็นตะเลี่ยงมักงัวงามแน่กะโทรหาบ่าวตึงได้เลยครับ งัวบ่ดื้อบ่ซนดอกครับ แต่ว่างัวมักหมูจักหน่อยเอาออกจากหมูอยากหวนจักหน่อย นี่ อยู่กับลูกก็อยู่ได้ อ้าวสำหรับคลิปนี้ครับบ่าวตึงปทุมราชก็มีมาฝากพี่ฝากน้องฝากคุณพ่อคุณแม่ หนึ่งโคมน้ำกันครับ ก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนครับสนใจก็โทรมาเด้อ พิกัดบ้านนาหว้าอำเภอปทุมราชจังหวัดอำนาจเจริญครับ ส่งหอดหมองหอดบอนครับ เก็บเงินปลายทางอย่างเดียวครับ นี่มักโทรมาโลดงัวเป็นตะเลี่ยงแน่นอน สวัสดีครับผม